ไปที่กับบังฟิต เพราะบังฟิตเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่คนนี้ไม่ใช่บังฟิตนะเนี่ยสุชาติ บังฟิตเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่ มีการคาดคะเนว่าน่าจะเป็นการลวงและตระเตรียม นะฮะตระเตรียมเพื่อที่จะหลอกให้บังฟัสเนี่ย มาเพื่อฆ่าล้างหนี้
อืม
เนี่ยนะครับทาง รองผบ.ตร.ก็วันนี้ก็ลงพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องนี้เองล่าสุดวันนี้นะฮะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยประมาณสักเที่ยงนะฮะมีการออกอนุมัติหมายจับมาเรียบร้อยนะฮะ3 รายก่อนนะครับประกอบไปด้วยนายสุริยาเรืองสมุทรหรือว่าบังฟิตนะฮะอายุ32 ปีคนนี้แหละฮะที่เป็นน่าจะเป็นคนที่เริ่มก่อเหตุนะฮะ ยังมีนายสุวิทย์นะฮะนายสุวิทย์นะครับนามสกุลเรืองสมุทรเหมือนกันคนที่เป็นน้องชายบังฟิตเป็นน้องแท้ๆนะครับอีกคนหนึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของบังฟิตชื่อว่านายสุรชัยอายุ38 ปี
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูกข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกักขังหน่วงเหนี่ยวทำลายซ่อนเร้นวางเพลิงทำให้เสียทรัพย์มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
อืม
เนี่ยนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือตอนนี้ถูกออกหมายจับแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นมันคือเชื่อว่าน่าจะมี คนกระทำมากกว่านี้
เพราะมันโอ้โหขุดขนาดนั้นขุดเอารถใส่ไปได้ทั้งคันน่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าไปไล่สืบเนี่ยรถแบ็คโฮใครเป็นคนจ้าง
เออ
ปรากฏว่าก็ไปหาคนรถแบ็คโฮบอกว่ามีคนไปจ้างเขามาแล้วบอกว่าเหมือนกับจะเอาวัวไปฝังหรือสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเวลาผมจะไม่เห็นเลยเหรอ
ก็นี่ไงก็คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องรอทางตำรวจ แถลงกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงหรือว่าเดี๋ยวรอทาง คุณอุ๋ยภาคภูมินะฮะเดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้จะ
ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เนี่ย ต้องขุดนานแค่ไหนกว่าจะได้ขนาดเนี้ย
ต้องคือวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทาง รองแต้ม
อืม
นะฮะแกก็บอกว่า แป๊บเดียว
แค่แมคโครขุดแป๊บเดียว
อ๋อขุดไม่นานเหรออย่างเงี้ย
แมคโครขุดได้อย่างคือตรงนั้นเนี่ยมันล้าง
อ๋อไม่มีใครเข้าไป
คือคนไม่ค่อยมีคนแล้วก็คือเวลาขุดเนี่ยคือมันก็ทำกันไปขุดไปแล้วก็เอารถจุดไฟเผาแล้วก็ กบ
อืม
เก็บแยกย้าย
ไอตัว ที่ดินตรงนั้นก็ไม่ใช่ที่ดินของตัวของบังฟิตด้วยถูกไหมคะไปใช้ที่ดินของคนอื่น
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นี่บังฟิต
แต่เยี่ยมเนาะ
โอ้
นะ
ย
นี่นะ
อายุยังไม่ได้เยอะแยะใช่ไหมเธอ
อายุ 32 เองอ่ะ อืม
ดูดิ
เนี่ยนะครับ
ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเนาะ
ก็จริงๆแล้วอันนี้เราเปิดหน้าได้แล้วเพราะเขาประกาศจับแล้ว
อืม
นะคนจะได้เห็น
ต้องผ่าศพต้องแบบอะไรไม่ให้ดินมันตีขึ้นมาใช่ไหมเราไม่
ใช่นั่นน่ะสิ ไม่ให้
ขอใช้คำว่าอืดแล้วกันถูกต้องไหม
อืม
เนี่ยแหละครับก็คือโหดเหี้ยมมากนะฮะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับจับไขว้หลังด้วยนะรัดไว้
แล้วเอาปืนยิง
ยิงขมับข้างซ้ายแล้วก็ยิงตรงเนี้ยหัวใจเนี่ยตรง หน้าอกซ้าย
อืม
แล้วก็ผ่าท้องเอาเครื่องในออก เนี่ยความโหดเหี้ยมนะครับ จริงๆยังมีคดีหนึ่งนะที่สุราษฎร์เนี่ยก็คืออุ้มหายไปเหมือนกันชื่อว่านายโกศล คนนั้นก็เหมือนกับมีโทรศัพท์ลวงออกไปดื่มเหล้า พลาดจากเมียไปแป๊บเดียวเอง
ตาย
ลูกชายได้ยินเสียงปืนหลังจากนั้น เมียตื่นมาตอนเที่ยงคืนเอ๊ะหายไปไหน ตามออกไป ไปหาตรงจุดที่บอกว่าจะไปดื่มเหล้า
อืม
หายไปแล้วไม่มีใครอยู่พอไปดูมีแต่รอยเลือด
โอ้
แล้ว ทางเมียก็บอกว่า ตอนนี้เชื่อว่าผัวตัวเองอ่ะน่าจะถูกจับผ่าท้องแล้วเอาหินใส่ท้องก็โยนทะเลแล้ว
ไว้
เพราะก่อนถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น เบียร์บอกว่าไงไหมเบียร์บอกว่าก่อนหน้านี้ พี่ลูกน้องของคุณโกศลเนี่ย เคยโดนแบบนี้มาแล้วแล้วก็ผ่าท้องก็โยนแล้วปรากฏว่าเรืออวนไปลากเจอ
อื
เอาเจอศพพอดี
ม
อันนั้นคือเป็นตระกูลเขา
อ๋อคือถ้าสมมติเอาหินใส่ในท้องก็คือมันจะถ่วงเอาไว้ไม่ให้ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
จมลงไปข้างล่างมันจะถ่วงอือหือ
ใช่ เนี่ย คือ
เออ
โหดมากอันนี้สุราษฎร์ยังไม่เจอศพแต่ที่กระบี่เนี่ยเจอแล้วแล้วหายไปเนี่ยใกล้ๆกัน
เจอแล้ว
แต่คนละคดีนะคนละเรื่องกันคนละคดีกัน
อืม
อ่ะนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของ
อืม
ทางบังฟิตนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะหนีออกจากพื้นที่กระบี่แล้ว
ก็อย่างที่บอกว่า
แล้วก็มีคดีติดตัวด้วยนะ
ค่ะ เหรอ
ไม่ใช่คดีติดตัวก็คือหมายว่าเคยต้องโทษต้องใช้คำเคยต้องโทษเคยพยายามฆ่ามียาเสพติดแล้วก็ฆ่าคนตาย
โอ้
คือครบเซตเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
แต่ละคดี อืม
คนแถวนั้นก็จะหวาดระแวงแล้วกลัวกันบังฟิตแล้วก็ทำกับเนี่ยแหละมีพี่น้องตัวเองด้วยตอนนี้ถูกออกหมายจับนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมสุชาติกับบังฟิตรู้จักกันทั้งสองคนนี้เคยต้องคดียาเสพติดด้วยกัน
อ๋อก็เลยไปรู้จักกัน
และไปรู้จักกัน
ในคุก
ตอนที่ออกมาแล้วตอนที่ทางบ้านเนี่ยตามตัวสุชาติใหม่ๆเนี่ยคุณสุชาติใหม่ๆเนี่ยแล้วตามไม่เจอเนี่ยก็มีคนหนึ่งเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นแบบทนายความหรือสักอย่างเนี่ยโทรศัพท์ไปหาทางบังฟิต
อืม
แล้วก็ถามบังฟิตบอกว่าเนี่ย เจอบ้างไหมบังฟิตบอกเจอเนี่ยแกมาหาผมแล้วแกก็กลับไปแล้วก็หายไปเลยผมไม่รู้เรื่อง ให้ไปไล่ดูตามกล้องวงจรปิดดูแล้วกันว่ามีไหมที่ไหน ไล่ดูหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับไม่รู้เรื่องแต่หลังจากนั้นปุ๊บบังฟิตหายออกจากพื้นที่เลย
อืม
อ๋อก็คือตอนแรกก็ยอมรับว่าเขามาหาด้วย
เราก็ยอมรับมาหามีการพูดคุยกัน
เนี่ยนี่คือ แอนิเมชันเนี่ยที่เขาทำเอาไว้เนี่ย เนาะ
ครับ นะฮะนั่นก็คือ เรื่องของทางคุณสุชาตินะครับก็เจอแล้ว
เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะว่าโอ้โหทำไมมันอำมหิตผิดมนุษย์มนาขนาดนี้แต่ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ใช่ใช่ ยังครับ
คนร้ายน่าจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ออกหมายจับแล้ว 3คนแต่เชื่อว่าน่าจะมีคนทำเดียวมาสัก 5-6 คน
ใช่ถ้ามันทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกพี่ เหลือเงินมันเยอะมากเหรอวะ
300,000 บาท
300,000
ก็โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แต่ 300,000สำหรับคนทั่วไปก็ถือว่าเยอะถูกต้องไหมล่ะ
300,000 บาท
อืม
เคยให้ลูกเล่นโทรศัพท์ไหมคุณหนุ่ม
เคย
มาดูสั่ง